สวัสดีครับคอปเตอร์เองตั้งแต่เริ่มติดแอร์คูคูมา มีคำถามตลอดว่าดูแลยากไหมเราจะมาล้างแอร์ให้ดูนะครับ วันนี้คอปเตอร์ใช้บริการผ่านเว็บไซต์คิวช่างก่อนอื่นถอดฟิลเตอร์กรอง PM ออกก่อนครับ โอ้โหดำขนาดนี้เลย นี่ก็ช่วยกรองฝุ่นไปเยอะมากเลยนะครับเนี่ย ไม่งั้นคอปเตอร์ต้องหายใจเข้าไปแน่ๆและที่มาคือช่างที่ล้างแอร์ทั่วๆไปเลยครับ ดูสิครับว่าพี่ๆจะล้างแอร์คูคูของเปอร์ได้ไหม พี่ครับแอร์ของเปอร์ล้างยากไหม
ไม่ยากครับ ใช้งานง่ายตามปกติครับ แล้วก็ล้างได้สะดวกด้วยครับ ล้างง่ายครับ ช่างทั่วไปก็สามารถล้างได้ครับ
เสร็จแล้วครับการล้างแอร์คูคูของคอปเตอร์ถึงจะเป็นแอร์โซลาร์เซลล์จากคูคูแต่ก็ดูแลรักษาง่ายแบบแอร์ทั่วๆไปเลยครับ บ๊ายบาย